สวัสดีวันศุกร์ที่ ห้า มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาดูวัวชุดเป็นวัวคู่แม่ลูกนะครับต่ำ สองหมื่น นะครับ ชุดนี้เป็นชุดตั้งฝูงนะครับ มีหกคู่นะครับ คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับนี่นะครับเฉพาะค่าวัวนะครับพี่น้อง ค่ารถ ว่าต่างหากนะครับกิโลละสิบห้าบาทนะครับค่ารถเป็นรถกระบะนะครับ ชุดนี้ไปอำเภอแม่เปิลนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ไปใกล้ๆเองนะครับพี่น้อง เป็นวัวพื้นเมืองนะครับเป็นลูกเพศผู้นะสามตัวนะครับเพศเมียสามตัว วัวก็ลูกหนึ่งลูกสองนะครับไม่เกินลูกสามนะครับ ชุดตั้งฝูงนะครับพี่น้อง ลงทุนไม่ถึงแสนนะครับได้วัวสิบสองตัวพี่น้อง ตัวนี้น่าจะติดท้องตัวหนึ่งนะครับซื้อสองได้สามนะครับตัวนี้เนี่ย นี่นี่ครับดูดูที่ไม้ผมนะครับนี่ ชุดนี้ กินเก่งนะครับเลี้ยงง่ายนะครับวัวพื้นเมืองนะครับแล้วก็ได้ลูกปีละตัวนะครับ ไม่เหมือนลูกผสมนะครับสามปีสองตัวนะครับแต่ แบบว่าหูยาวนะครับสามปีสองตัวนะครับ เลี้ยงแบบนี้นะครับพี่น้องได้ลูกปีละตัวนะครับทันกินทันใช้นะครับ นี่ สวยๆสดๆนะครับ วันนี้เราใช้บริการ ธนพลฟาร์มนะครับทีมงานม่วงนะครับ นี่ มีงานก็โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับพี่น้อง ไป ชุดนี้เราแถมยาพยาธิวัคซีนและบำรุงนะครับ จะได้เอาไปเลี้ยงแล้วปล่อยได้เลยนะครับคนเลี้ยงบอกแถมให้ได้หน่อยแถมหน่อยได้ไหมยาบำรุงนะครับผมก็เลยแถมให้นะครับ แถมบำรุงไปนะครับพี่น้องไปก็ปล่อยเลี้ยงได้เลยนะครับสดดีนะครับสดดีทุกคู่นะครับพี่น้อง ไป สวมสะพายให้แล้วนะครับเนี่ย ไป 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 สดนะครับชุดนี้เป็นวัวพื้นเมืองตากนะครับไม่ใช่วัวที่มาจากแม่สอดนะครับพี่น้องดูนะครับ สำหรับสถานการณ์แม่สอดนะครับยังเปิดไม่ได้นะครับพี่น้องนี่แต่เราก็จะพยายามหาวัว มาให้พี่น้องได้นำไปเลี้ยงกันนะครับ นำไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับ และอาทิตย์หน้านะครับก็จะมีวัวเข้าใหม่อยู่นะครับ น่าจะเป็นวัวที่มาจากแม่สอดนะครับเพราะว่า ซื้อรอมเก็บไว้แล้วนะครับ สองอาทิตย์มาได้ครั้งหนึ่งนะครับ มัน ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ สำหรับสถานการณ์แม่สอดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับ แอดไลน์มาได้เลยหรือว่ามาดูหน้าคอกก็ได้นะครับเรา ยินดีต้อนรับนะครับสองอฟาร์มนะครับอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับ มาเที่ยวชมฟาร์มหรือมาปรึกษาหารือกันก็ได้นะครับ มาได้เลยพี่น้องสำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ